ได้มาอีกแล้วนะครับกระสูบหน้าท่อจากการทอลลิ่ง น้ำจืดได้ผลอีกแล้วนะครับผม เป็น trophy ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยได้มาในบริเวณหมายทำนบคลองขวดนะครับผม
ในในลำน้ำนี้
โอ้โห
น้ำมัน
ปลากินอีกแล้วครับ ปลากินอีกแล้วครับ ไงท่านผู้ชมอ้น กระสูบใหญ่กินแล้วครับ สูบใหญ่กินครับผม เอาละครับอือหือตัวนี้ตัวใหญ่ครับปลาอะไรเอ่ยอือหือกระมังใหญ่ โอ้โห นี่ขนาดฝ่ามือเลยนะ ใหญ่มากนะครับสำหรับหมอกกับตัวนี้นะครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้ากบมา ทอลลิ่งปลากระสูบอีกแล้วนะครับ ที่หน้าท่อระบายน้ำหมายทำนบคลองขวดนะครับ แล้วก็วันนี้ระหว่าง รอปลามาชาร์จเหยื่อด้วยการทอลลิ่งเนี่ยเราน้ากบจะใช้ เบ็ดตกหน้าดิน ระหว่างรอไปด้วยนะครับ ก็จะวันนี้ใช้ ตกหน้าดินเนี่ยใช้เบ็ดสองคันนะครับ ก็จะไปตกบริเวณนู้นนะครับ ก็มาโปรดติดตามรับชมนะครับ ว่าวันนี้ ทั้งการทอลลิ่งแล้วการตกหน้าดินนะครับ จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับโปรดติดตามรับชมแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับการทอลลิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่ม การวางทอลลิ่ง ด้วยคันแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผม โอเค ก็วางเบ็ดไว้สองคันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะดูพื้นที่ก่อนนะครับ วันนี้ถ้าจะลงสามคันได้ เดี๋ยวจะ ลงอีกหนึ่งคันเป็นสามคันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ทำการทอลลิ่งไว้ทั้งหมดสามคันด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างรอนะครับ น้ากบจะไปตกปลาหน้าดินนะครับ วันนี้ ตอนแรกว่าจะไปตกบริเวณนู้นนะครับ ก็แดดยังร้อนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว จะไปตกบริเวณ ใต้ต้นไม้แทนนะครับ มันจะร่มหน่อยนะครับ โอเคครับผม โอ้กินอีกแล้วนะครับคันที่สอง โอ้โหไม่ใหญ่นะครับ จะแถวไหนก็น่า ปลากินครับท่านผู้ชมไม่รู้ยังอยู่เปล่าปลากินแล้ว ปลากินแล้ว ปลากินแล้วครับ คันแรกครับ โอ้โห หลุด หลุดไปแล้ว โอ้โห โดนไปแล้วหนึ่งตัวครับหลุด อือวิ่งมาตั้งไกลไม่ได้นะครับ โอ้โหตัวแรกพลาดไปแล้วนะครับกระสูบ เห็นตัวกระโดดไกลๆเลยนะวิ่งมาจากตรงบริเวณหมายหน้าดินนู่น โอ้วิ่งมาจากนู้นเลยนะครับ ไม่ทัน โอ้ อดอีกแล้วนะครับ ปลากินอีกแล้วนะครับ
มีตัวเข้าเหรอ
สวัสดีครับนะมีครับ
เจ้าสวัสดีจ้ะ
มีเหมือนกัน
ฮะ
มีครับแต่ตัวไม่ใหญ่หรอกครับ ตัวเล็กๆสามนิ้ว นั่งฆ่าเวลาระหว่างรอปลากระสูบกิน
อะไร ทำไมห้ามห้ามทำไม อ้าวไม่ได้ตกจับเฉยๆ ทำอะไร อ๋อ ทั้งมาเนี่ย
อืม
ได้ได้ไหม ไม่ได้ตก อ่านี่มาตก อืมไม่ไม่ได้ออก ไม่ตกแล้วไง หยุด พักนี้ปลาไม่ค่อยเข้ากิน
มันมีแต่ตัวเล็กๆช่วงนี้
ตัวไม่ใหญ่นี่
ตัวนิดหน่อย ตัวไม่ใหญ่ อืมอีกแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นกระแหตัวเล็กๆอย่างใหญ่ดี
เอ้ยไอ้นี่คนใหญ่ตัวใหญ่อยู่ เออ
อย่างนานๆได้เมื่อวานได้ห้าตัว
แล้วมันตกได้เลยไม่นั่งตกเนี่ย ก็นั่งตกนี่ ทั้งวันเลยเนี่ย เออไม่คือ
เนี่ย
สองชั่วโมง
ตัวขนาดเนี้ย
อืมกระแหเล็ก
กระแหมันเข้าขนาดเนี้ย
สองชั่วโมงพอ
โดนอีกแล้วครับตัวที่สองยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม โอ้โหหลุดแล้ว โอ้โห ไม่ทันครับไม่ทันหลุดอีกแล้ว สองตัวแล้วหลุด โอ้โหเจ็บใจมาก ต้องนั่งเฝ้าแต่แดดร้อนมาก เลยต้องวิ่งไปจากนู้น ปลากินอีกแล้วครับ ปลากินอีกแล้วครับ อยู่ไหม อยู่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  อยู่อยู่ ปลากินแล้วครับ โอ้โหตัวใหญ่ด้วย นี่ครับ ยังใหญ่เลยครับ ไงท่านผู้ชมอ้อน กระสูบใหญ่กินแล้วครับ นี่ครับ สูบใหญ่กินครับผม สำเร็จ โอ้โหโดนจนได้ อ่า นี่นะครับ โดนจนได้ครับผม กระสูบใหญ่อีกแล้วนะวันนี้ โอ้โหวิ่งมาจากนู่นเลยนะครับ วิ่งมาจากหมายหน้าดินนะครับ แล้วก็ มาเยอะกระสูบนะครับโดนจนได้นะครับ สุดยอดครับวันนี้ได้อีกแล้วนะครับ โอ้เหนื่อยเลย และแล้วนะกบก็พิชิตกระสูบขึ้นมาอีกจนได้นะครับ ไซส์ใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะว่าน้ำหนัก อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ น่าจะมีแปดขีดขึ้นนะครับ สุดยอดครับผมได้มาอีกแล้วนะครับ กระสูบหน้าท่อจากการทรอลลิ่งน้ำจืดได้ผลอีกแล้วนะครับผม สุดยอดครับ ครับสำหรับปลาตัวที่สามนะครับ ก็เข้ามาชาร์จเหยื่อคันนี้นะครับ ก็คันนี้จะวางไว้บริเวณกลางท่อเลยนะครับ แล้วก็ระยะของสายนะครับ ก็จะอยู่ ยาวประมาณสามเมตรนะครับ ไปอยู่บริเวณนู้นเลยนะครับ ปลาก็อาจจะออยู่แถวนู้นบ้างนะครับ ก็ได้ผลนะครับ วันนี้ก็ลอง ทิ้งระยะเหยื่อให้มันอยู่ไกลๆบ้างนะครับ ก็ได้ผลจริงๆนะครับ แล้วก็ไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ ไซส์น่าจะเจ็ดแปดขีดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักปลาตัวนี้กันนะครับ ว่าน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จะเท่ากับตัวเมื่อวานหรือไม่นะครับ โอเคนะครับ
น่าจะโอเค
น่าจะได้นะเจ็ดแปดขีด เจ็ดขีดขึ้นอ่ะ ผมว่านะ โอ้โห
เกิน
ใหญ่กว่าเมื่อวานอีกนี่
เกินโควต้าเลย
โอ้โห เมื่อวานแปด ศูนย์จุดแปดสี่ศูนย์นะครับ
อืม
วันนี้
อืม
อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า นะครับ ใหญ่กว่าเมื่อวานอีกนะครับนี่ โอ้โห นี่ ทำลายสถิติอีกแล้วนะครับ เมื่อวาน
ทำลายทำลาย
แปดขีด กว่าๆนะครับ อันนี้เกือบเก้าขีดเลยนะ นี่นี่ดูใกล้ๆนะครับ สุดยอดครับผม วันนี้ได้ตัวโต อื้อหือเป็นโทฟี่ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยได้มาในบริเวณหมายทำนบคลองขวดนะครับผม
ในในลำน้ำนี้
โอ้โห
น้ำไปคุยกัน
เอาปลาไหมครับ <laughs> เอาไหม โอเคครับ ก็วันนี้ปลาไม่ได้ปล่อยนะครับ วันนี้เอาปลามอบให้กับน้าบัวนะครับนี่น้าบัวอยู่บ้านตรงนี้เองนะครับ นี่มาเจอกันประจำบริเวณนี้
จำนบ
นะครับ
เอ้าโอโอเค
โอเคเดี๋ยว
ขอบใจมากมาก
มอบให้ไปทำต้มยำแล้วกันนะครับ
ต้มยำต้มยำ
สุดยอดครับผม และนี่คือผลงานหน้าดินนะครับ วันนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็ ปลากระแห่ไซส์นี้เยอะมากๆเลยนะครับ ตกหน้าดินที่บริเวณทำนบคลองขวด นี่นะครับ ก็ปลายังกินดีอยู่นะครับ ถึงแม้น้ำจะลงไปเยอะแล้วนะครับ ชิงหลิวหรือหน้าดินนะครับ กินกินดีเหมือนเดิมนะครับ ก็มาตกได้นะครับสำหรับมือชิงหลิวกับมือหน้าดินนะครับ มาได้เลยนะครับทำนบคลองขวด โอเคครับผม อื้อหือตัวโตครับ อือหือปลาอะไรเอ่ยปลาสร้อย โอ้โหโอ้ยปลาพรมมาเฉยเลย โอ้โหนี่ครับ นี่ปลาพรมตามมาตรงนี้เลยนะฮะนี่หน้าท่อนะครับ เข้าแล้วนะครับ ตัวแรก โอ้โห ตัวใหญ่ครับตัวนี้ <laughs> กระมัง สุดยอดกระมังไซส์แม่น้ำเลยเนี่ยมาอยู่กลางคลอง นี่ครับ อือหือกระมังไซส์สวยเลยเนี่ย อยู่ครับอยู่ อือหือกระมัง กะมังครับผม โอ้โห ได้แล้วครับ อือหือ อื้อหือ สุดยอด มาอีกแล้วกระมัง กระมังตู้เบ็ดดีจังเลย เอาละครับ อือหือ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ปลาอะไรเอ่ย อือหือกระมังใหญ่ โอ้โห นี่กระมังเข้าครับไซส์ดี โอ้โห วิ่งหน้าดูเลยครับ อือหือ ตัวนี้ใหญ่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 อยู่ อือหือ เยอะขึ้นมา โอ้โห ไซส์แม่น้ำมาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ไซส์กระมังปลา ไซส์แม่น้ำเลยนะฮะ นี่ สุดยอดครับ ใหญ่มากนะตัวนี้ ครับสำหรับการทอลลิ่งหน้าท่อระบายน้ำวันนี้ ก็ ช่วงบ่ายไม่เข้าเลยนะครับ ก็น้ำตอนนี้เริ่มไหลเอื่อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บเบ็ด กันแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ก็ น้ำจะเริ่มหยุดไหลแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บเบ็ด กลับบ้านกันนะครับ ช่วงบ่ายเราไว้แค่นี้นะครับ แล้วกันนะครับ ก็วันนี้ช่วงบ่ายไม่ได้ผลงานกระสูบ ใหญ่นะครับ ก็ไม่ได้ไม่เข้าเลยนะครับ ก็มาตกปลาช่วงบ่ายเนี่ย เจอน้องจิ้มอีกแล้วครับท่าน น้องจิ้มมาตกปลาหน้าดินนะครับ คงได้เยอะเดี๋ยวไปดูผลงานน้องจิ้มกัน นะครับ ส่วนของน้ากบได้ประมาณ สิบตัวได้นะครับ ก็จากการตกชิงหลิวค่าเวลาระหว่างรอการทอลลิ่งปลากระสูบนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบการ ตกปลาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ ไว้ติดตามชมผลงานของน้ากบได้ใหม่นะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ ก็วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องน้ากบ Nakrob Samurai เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม นี่คือผลงานการตกชิงหลิวค่าเวลาระหว่างรอการทอลลิ่งปลากระสูบนะครับ ก็ได้ประมาณสิบตัวนะครับ ก็ไซส์ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ ส่วนผลงานของน้องจิ้มนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาขยงนะครับ โอ้ตัวสวยเลยนะครับ แล้วก็มีหมอกลับ โอ้ นี่ขนาดฝ่ามือเลยนะ ใหญ่มากนะครับสำหรับหมอกลับตัวนี้นะครับ เข้ามากินเบ็ดด้วยนะครับ วันนี้หมายหน้าดิน ที่ทำนบคลองขวดนะครับ กินดีเหมือนกันนะครับ ชิงหลิวก็โอเคนะครับผม